ฉะนั้นก็เป็นหัวข้อนิทานนะคะ นิทาน <laughs> นิทาน by Coach aom นะคะ นิทานคนเจ้าชู้ มันจริงๆ มันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกค่ะนะคะ คนเจ้าชู้มันก็แปลภาษาบ้านๆก็คนหลายใจ คนคุยหลายคน คนคบซ้อน คนคบเผื่อเลือก คนไม่จริงจังกับใคร จะบอกคุณว่ามันยังไม่พร้อม ด้วยโน่นนั่นนี่สารปิสารพัดจะกุเรื่องพ่อตายแม่ยายเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะสรรหาเหตุผลต่างๆ มายังไม่พร้อมต้องมีภาระส่งลูกทำธุรกิจร่วมกับแฟนเก่ามีเรื่องต้องดิวกัน จริงๆแล้วไม่ใช่แฟนเก่าหรอกก็แฟนมันนั่นแหละนะคะ แฟนตัวจริงของมันนั่นแหละนะคะ ไม่ได้แฟนเก่าแฟนอะไรเลย ก็อย่างโง่นะคะ เราฟังมันก็ฟังได้นะคะ ฟังมันเป็นนิทานไปนะคะ แล้วคุณก็ค่อยไปเป็นโคนันทีหลัง แล้วคุณก็จะไม่โง่ในความสัมพันธ์ คุณก็จะไม่ต้องก้าวขาลงไปแม้แต่ขาเดียวลงไปในความสัมพันธ์ ก็ปล่อยให้มันมองว่าคุณโง่ไปนะคะ เพราะคนเจ้าชู้จะไม่ชอบคนที่ฉลาดกว่า คุณอย่าไปโชว์ความฉลาดต่อหน้าเขา เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคุณน่ะไม่ได้โง่จริง ใช่ไหมเราค่อยๆแอบฉลาดก็ได้นะคะ ไม่ต้องพูดทุกอย่างให้เขารู้ว่าคุณคิดอะไร นี่คือคนที่ฉลาดจริงนะคะ แต่ก็ถ้าฉลาดแล้วเจ็บปวดเนาะยอมเป็นคนโง่ที่โชคดีดีกว่า <laughs> คือจริงๆ ถ้าเลือกได้นะ โค้ชก็ไม่อยากเจอคนที่ฉลาดฉลาดนะโค้ชจะอยากจะเจอผู้ชายธรรมดา สายเย็น สายแบบไม่ซับซ้อน สายแบบว่าดิวง่ายอะไรอย่างนี้มากกว่า เราทุกคนน่ะอยากได้ผู้ชายแบบนี้ทั้งนั้นแหละ อยากได้ผู้ชายที่ Family Man ดูอบอุ่น แต่บางทีผู้ชายดูอบอุ่นดู Family Man พวกนี้เจ้าชู้ลึกๆนะคะ ดึกในนะคะมันมีเวอร์ชั่นนี้นะคะ เวอร์ชั่นนักธุรกิจ เวอร์ชั่นพวกประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะๆ พวกโปรไฟล์ดีๆ ให้คุณดูดีๆนะ พวกนี้ก็จะแฝงมา ภายนอกดูอบอุ่นมาก ดูให้คำแนะนำดู so good มาก feel good มากเวลาอยู่กับนาง อบอุ่น take care เก่ง เปิดประตูให้ถือของให้นู่นนี่ มันถือให้ทุกคนแหละค่ะนะคะ มันเปิดประตูให้กับทุกคนนะคะ แล้วมันก็ซื้อของแจกวันวาเลนไทน์สายเปย์นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะคะ พวกนี้ดูดีๆ แล้วมันมีอีกจำพวกหนึ่งก็คือพวกที่โปรไฟล์ก็ไม่ดีหรอก ตังก็ไม่ค่อยมีหน้าตาก็ไม่ดี แต่เสือกเข้ด้วย เสือกเจ้าชู้ด้วยก็มี คุณอย่าคิดว่าคนที่หน้าตาไม่ดีจะไม่เจ้าชู้นะ สมัยนี้ดูยากเข้าไปอีกนะคะ อย่าไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานสากลว่าคนที่หน้าตาดีคือคนเจ้าชู้ คนที่หน้าตาไม่ดีมันจะเจ้าชู้น้อย เจ้าชู้ได้ทุกหน้าตา ได้ทุกบุคลิกนะคะ คุณต้องดูที่สันดานของมันเท่านั้น สันดานเป็นสำคัญ สันดานเกิดจากอะไร เราจะดูเขาได้ยังไง เราต้องใช้เวลา ใช้เวลาศึกษา ใช้เวลาล้วงความจริงนะคะ เพราะฉะนั้น เอาล่ะทำไมคนที่ฉลาดมากๆ ผู้หญิงที่ฉลาดมากๆ จึงต้องอยู่เป็นโสด เพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าไปรู้ทันเขาหมดนะคะ บางครั้งก็เป็นข้อเสียในข้อดี บางครั้งมันก็มีข้อดีในข้อเสียของมัน แล้วแต่คุณจะเลือก ถ้าคุณจะเลือกโง่ คุณก็ต้องทนทุกข์ทรมานแต่งงานกับคนเจ้าชู้ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นนะ ก็กินน้ำตาแทนข้าวไปอย่างนั้น มันก็ไม่ดีอ่ะ ยอมเป็นพึ่งตัวเองเหนื่อยหน่อยแต่สบายใจ มันก็แล้วแต่คนจะเลือกนะคะ โมเมนต์แล้วแต่คนจะเลือกนะคะ ผู้ชายสมัยนี้เขาก็ไม่ได้โง่ ผู้ชายสมัยนี้เขาก็บางคนเขาบอกว่าเขาเจอผู้ชายเขาเจอผู้หญิงเข้ๆมานิสัยไม่ดีมาชอบสวมเขาหรืออะไรเขาก็อยู่คนเดียว มันก็ไม่แปลก ผู้หญิงก็เหมือนกันเขาเจอผู้ชายเข้ๆมาเขาก็อยู่คนเดียวเขาก็ไม่แปลก เขาเลือกตัวเองไงเขาไม่ได้เลือกมัน เพราะว่าถ้าเลือกมันมาแล้วชีวิตเขาจะทุกข์ชีวิตเขาจะแย่ชีวิตเขาจะดำดิ่ง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณยังไม่เจอคนที่ใช่ก็อย่ารีบร้อนนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณเจอคนที่ไม่ใช่แล้วดึงเข้ามาในชีวิตคุณจะเสียใจตลอดชีวิตเลยค่ะ โอเค วันนี้ก็ bye bye นะคะ คลิปเจ้าชู้นิทาน by Coach aom ก็จบลงแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ